คลิปนี้สอนการคำนวณแบบง่ายๆนะครับ ก็ให้ได้ใจก่อนนะครับว่าตรงนี้เลื่อนมาที่ F ตรงนี้เลื่อนมาที่ตรงกลางละกัน อันนี้เป็น จี ที เลื่อนมาที่อ่า on ก็ได้อ่ะ off ไปก่อน off จี ที เป็น off และตรงนี้เลือกมาที่ print นะครับ แล้วก็บนหน้าจอไม่มีเครื่องหมาย M กับ จี ที อยู่ แล้วเราเริ่มกันเลย เช่น ลูกค้ามาซื้อของครับ ก็กดหนึ่งบวก สองบวก สามบวก หน้าจอจะแสดงผลรวมไปเลยนะครับ แล้วก็ หรือว่าถ้าเราจะลบก็ได้นะครับ อ่าเราดูตัวมันพิมพ์ออกมาไง นี่มันพิมพ์ออกมาหนึ่งบวกสองบวกสามบวก เป็นหกเอาสองลบก็ดูสองลบ สองลบ แล้วก็สี่ตัวเลขเนี่ย รวมกันแล้วผลรวมเป็นเท่าไหร่ เรากดดาว ผลรวมเป็นสี่ถูกต้อง นี่คือแบบง่ายสุดนะครับ เอาใหม่ หนึ่งบวก สองบวกสามบวก เป็นหกอ่ะหกลบ ตอนนี้เป็นศูนย์ละ แล้วก็ลองดู ห้าบวกแล้วกัน ตอนนี้ผลรวมจะมี จะมีหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้า มีห้าชุด ผลรวมเป็นห้า เรากดห้าบวก หนึ่งบวกอีกทีแล้วกัน เป็นหกละ แล้วกดตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ผลรวมเป็นหกนะครับ อ่า อันนี้เสร็จละการใช้สี่เหลี่ยม การสมมติสมมติว่าเราเราใส่บวกลบตัวเลขมาเยอะๆแล้วเนี่ย เรากดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ ให้คิดเสมือนว่าข้างบนอ่ะไม่เกิดขึ้นละ พจน์ข้างบนหกพจน์เนี่ยไม่เกิดขึ้นละ จำแค่หกสี่เหลี่ยม หกสี่เหลี่ยมก็ก็คือหก หกบวกนั่นแหละ ก็คือเหมือนเราเหมือนว่าเรามีตัวเลขอยู่ตัวเดียวคือหกบวก เราสี่บวกเข้าไปดูที สี่บวก กดสี่เหลี่ยมอีกทีหนึ่ง ก็หกตะกี้กับสี่ มันจะกลายเป็นสิบ สิบสี่เหลี่ยมก็คือเหมือนสิบบวกตัวเดียวอะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ทำอะไรแล้วนะครับ เราปิดยอดเลย กดดาว กดดาวคือปิดยอดนะครับ ก็คือทำอะไรกับมันไม่ได้ละ นี่ครับ เอาใหม่ทีนะครับ หนึ่งบวกสองบวก สี่เหลี่ยม จะได้ได้เป็น สาม เราตัวเลขบวกเข้าไปอีก เอาอะไรดี สองบวกสองอ่า เจ็ดบวกสามบวกแล้วกัน อ่ะ เจ็ดบวก สามบวก มันอยู่ข้างล่าง เจ็ดบวกสามบวกกับสามเดิม ตอนนี้มันมีสิบสามแล้ว หน้าจอก็หาผลรวม เรากด สี่เหลี่ยมก็ได้ ตอนนี้เรามีสิบสามบวก เสมือนว่าเรามีสิบสามบวกชุดเดียวนะครับ อ่า
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีสวัสดี
แล้วก็ อ่ะ ปิดยอด สมมุติปิดยอดด้วยดาว ก็จบ อันนี้จบแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะมีเครื่องหมาย จะมีคูณด้วยครับ จะยากขึ้นไปอีก ให้กดงี้นะครับ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกเป็นหกนะครับ เราสองคูณสอง สอง ของมันมีของ สองบาทสองชิ้นนะครับ สองคูณสอง สอง สองคูณสอง สอง เท่ากับ เท่ากับสี่ สี่ ตอน ตอนนี้เรามีค่าบวกเป็นหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ดาว สี่ดาวนี่มัน มันคือมัน มันไม่เกี่ยวเลยนะครับ ให้จำอย่างนี้ว่าไอ้ดาวนี่มันไม่เกี่ยวเลย ไอ้สองคูณสองเท่ากับสี่เนี่ย มันไม่ใช่ละ เราต้องเอา เรา เราต้องเอาสี่มันจุเข้าไปอีกทีหนึ่งโดยการกดบวกก็ได้ กดบวก ตอนนี้เรามีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็เป็นเท่าไหร่เนี่ย สาม หก สี่ เป็นสิบ แล้วเราก็ สี่เหลี่ยมก็ได้ อ่ะ สี่เหลี่ยม เป็นสิบ แล้วก็จบละ ดาวก็ได้ฮะ เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย อ่ะ จบ คราวนี้ผมพิมพ์ต่อเนื่องนะครับ เคลียร์เครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ดูหน้าจอว่าไม่มี M ไม่มี จี ที หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสองคูณสอง เท่ากับสี่ บวก เป็นสิบแล้ว เราบวกต่อได้เลย อ่า สี่บวกหกบวก เป็นยี่สิบ แล้วก็สรุปยอดอะไรก็ได้ อ่า สรุปยอด เนี่ยครับ เป็นยี่สิบ นะครับ ก็สรุปว่า ไอ้ตัวเนี้ย สี่เหลี่ยมคือไว้ใช้หาผลรวม แล้วก็ แล้วก็สามารถเอาผลรวมสรุปยอดนั้นนะ แทนเป็นเหมือนว่าเช่น อ่าเป็นห้า ห้าสี่เหลี่ยมอ่ะให้เราคิดว่าเป็นห้าบวก ซึ่งเป็นผลรวมมาแล้ว ก่อนหน้านี้เราจะไม่นับเลย แล้วก็ ถ้าเรากดดาวเมื่อไหร่คือสรุปยอด เสร็จสิ้นละทำอะไรไม่ได้ละนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเอาการคูณเข้าไปแทรกเนี่ย เราก็เอาไปเลยอ่ะสองตะกี้เราสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ มันเป็นสี่ดาว ถ้าต้องการสี่ดาวเนี่ยเป็นจุเป็นสี่บวกอ่ะเราต้องกดบวกอีกทีหนึ่งเพื่อเอาสี่บวก อย่างเงี้ยเพื่อเอาสี่บวกเข้าไปใส่ แล้วก็สรุปยอดดาวหรือสี่เหลี่ยมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลองฝึกดูหลายรอบนะครับครับขอบคุณครับ